มีคนถามนะครับว่า เราก๊อปออกยังไงครับ ก็คือหมายถึงว่าจะเอาวิดีโอเนี่ยครับผมนะที่เขาปักโน้ตไว้เนี่ยครับมาเก็บไว้ในเครื่องมือถือของเรายังไงนะครับผมวันนี้มาริดมีคำตอบครับผม สวัสดีครับผมมาริดหรือ ridshare ครับใครแชร์ไม่แชร์ ridshare ครับผมนะครับวันนี้มาริดก็จะมาบอกวิธีการบันทึกวิดีโอนะครับที่เขาปักโน้ตไว้ฮะหรือว่าที่เขาใส่ไว้ในโน้ตนะว่าเราเนี่ยจะเอาออกมายังไงนั่นเองนะครับผมนี่จะเป็นการบันทึกวิดีโอในไลน์นะครับผมโอเค ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมพอตรงนี้ก็เห็นเป็นโน้ตเนาะกดไปเลยครับปุ๊บครับแล้วหลังจากนั้นครับเราจะยังไม่สามารถที่จะ กดดาวน์โหลดได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีปุ่มให้ดาวน์โหลดนะครับ เราก็ต้องกดไปที่วิดีโออีกครั้งหนึ่งครับผม
ก็จะได้หน้านี้
กดไปเลยครับผม
เราจะพิมพ์คำว่าสร้าง
จิ้มปุ๊บเห็นไหมครับตรงนี้ผมจิ้มตรงกลางแล้วนะเมื่อกี้ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า
ช่อง YouTube แล้ว ช่อง YouTube
มีปุ่มวิดีโอมีปุ่มบันทึกวิดีโอออกมาแล้วนะครับผมตรงนี้นะด้านขวาบนนะครับเราก็กดได้เลยนะครับกดไปเลยครับจิ้มปุ๊บครับ
รูปนี้นะคะ ก็จะได้มาหน้านี้
เรียบร้อยครับผม
ก็จะมาหน้านี้
โอเคหลังจากนั้นก็บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มาเช็คดูนะครับว่า
หน้านี้ให้เราเลื่อนลงมา
ในคลังเรามีหรือยังมีแล้วนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับผมนี่ฮะมาแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็จะได้รู้วิธีการบันทึกวิดีโอจาก โน้ตในไลน์นั่นเองนะครับผม ถ้าหากสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามมาริดได้นะเองนะครับผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมวันนี้มาริดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บป๊อกครับผมมาริดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค ป๊อก